สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้เปิดรายการแปลกนิดนึงเพราะว่าเราอยู่ในห้องของโรงพยาบาลนะคะ ต้องบอกก่อนว่า วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าใกล้เวลาจะผ่าตัดแล้ว หลายคนสงสัยว่ามิกมาทำอะไร ตื่นเต้นเหมือนกันที่วันดีคืนดีเนี่ย เราเคยมีน้องจับไปก็ยังเจออะแต่วันนี้เราต้องตัดเขาออก ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เอาไงดีวะ ฉันต้องไม่ชินแน่เลยใช่ปะตอนออกมาแล้วมันแบบคำดูแล้วมันไม่มีแล้วอ่ะอ้าวแต่ยังไงก็ตามก็ตั้งใจไว้แล้วแหละว่า ต้องเอาออกไม่อยากมีแล้ว ฉันต้องการที่จะเป็นคนสวยที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นฉันต้องเอาออกฉันพร้อมละยังไงให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะคะตื่นเต้นมากเลยอ่ะฉันกลัวเจ็บมากเลยอ่ะ ถึงหมอเขาจะบอกว่าไม่เจ็บแต่ฉันก็กลัว ตอนนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักพักนะคะ เราจะต้องเข้าไปในห้องแล้ว แล้วก็มีพี่พยาบาลมาวัดความดันเรา แล้วก็
ค่ะ
ให้เข้าห้องน้ำทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะหนูถามนิดนึงหนูกังวลนิดนึงว่าแบบที่ผ่ามาแผลผ่าตัดจะใหญ่ไหมคะ
ค่ะ ก็แล้วแต่ขนาดของน้องเลยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ยังไงฝากดูแลด้วยนะคะ หนูจะตื่นมาแล้วหนูจะสวยเลยใช่ไหม
สวยเลยค่ะ
เนียนกริบ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าไปผ่าตัดกันเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะต้องเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้ว ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ครับขอโทษที
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษทีครับ
ขึ้นเตียงแล้วนะคะ
ขึ้นเตียงแล้ว
เจอกันในห้องนะน้องกะทิ
เจอกันพี่สาว
ว่าล่ะขออนุญาตนะครับจะให้ผ่าตัด
เฮ้ย พี่สาวจะสวยแล้วนะ
ของพร้อม
มาแล้วค่ะ ออกจากห้องผ่าตัดแล้วค่ะ <laughs> มารับถึงหน้าห้องเลยพี่สาวเอ้ยไหวไหมแม่
ไหวตอนนี้สิ่งที่ฉันทำทำอย่างที่บ่อนบอก พอบล็อกหลังปุ๊บพยายามขยับตีน
เอามาพาดมีจริง
ครึ่งล่าง
เป็นไงบ้างพี่สาวรู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรเลยกะทิตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายของฉันเหมือนแบบคนเพิ่งตื่นแล้วก็ไม่ได้หิวอะไรแล้วก็แบบถ้าหลับตาอีกก็คือหลับเลย
แล้วเหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นบ้างอย่าง
มันไม่ใช่ของฉัน
บอกแล้วว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเราทดลองแล้วว่าเป็นยังไง
เออเก็บไม่ได้เลยลองพยายามแบบใช้พลังจิตแบบด็อกเตอร์สตริง
เพราะว่าเราบล็อกหลังใช่ไหมพี่สาว
ใช่บล็อกหลัง
ครั้งแรกไหมบล็อกหลัง
ครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยผ่าตัดอะไรที่มันเกี่ยวกับช่วงล่างเลย
โอ้ยเอ้ย
ยังไม่กล้าดู
เอ้ย
อ้า
สาว
ฮัลโหลกินน้ำกิ
<laughs> ใจเย็นเนาะ
อ๋อคือที่เข้าโรงพยาบาลคืออยากอัดคลิปเหรอหรืออะไรยังไง
ไม่เราก็ดีใจแบบครั้งหนึ่งน้องอุตส่าห์มาเพราะว่าปกติคนอื่นเขาจะเป็นจะตายยังไงเราก็ไม่สนอยู่แล้ว
ฉันนะไม่รู้ว่าแม่จะตายฉันก็เลยเอาตะกร้าเซเว่นมา พี่มาขอตะกร้าไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวมาคืน
<laughs> ทำไมทำงั้นล่ะ
นี่ เอาทรงเอาส้มมาให้น้ำมะพงน้ำมะพร้าวตามที่แม่ชอบ
เออ
อะอะนี่ก็มานอนอย่างเดียวเลยกะทิ
อันนั้นดอกทานตะวันจากคุณอุ้มเหรอ
ใช่เขาสาว
โอ
feel ส้ดชื่น
ย
ได้มีไข่ไวๆสู้ๆแม่
มีของนี้ป่ะอิ่มประชา
ไม่มี
อิ่มประชาก็น่าจะสองหมื่นหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้มันเกิดเหรอ
อีนัทเขาจัดเหมือนหลานจะคลอดแล้วก็แบบมารอ
เหมือนจะคลอดลูกงานแบบไฮโซ
คุณนุกโอนนะ
คนแรกของแก๊งเลยอะ
เออฟังมาก
ที่ทำอะไรแบบเนี้ย
อ้าวพวกหล่อนยังไม่ค่อยทำเหรอ
ฉันไม่มีแผนจะทำด้วย แม่ไม่ใช่เรื่องปกติที่คนเขาจะทำ
อ้าว
เออ
กัน
ทำไมอะ
มันไม่ได้ทุกคนที่ทำได
หล่อนต้องทำเราจะได้รู้สึกมีความว่าเออเราเนี่ยครบแล้ว
้ โอ้ย
ว้าย
ตาย
อย่างพี่นัทเนี่ยผ่าไส้ติ่งนี่ครบไหมคะ
เพื่อจะแก๊งเราผัดกันเข้ากันออกโรงพยาบาลละ
เออเข้าโรงพยาบาลกัน
เออ
แต่เราจะทำอะไรแบบไม่ปรึกษาใครเลยอะ
เลยอะ
ไม่มันปุบปับอีนัทอยากทำต้องทำเลยปล่อยมันไว้นานไม่ได้ฉันไม่ชอบ
บอกพ่อบอกแม่เมีย
บอกแล้วเพิ่งบอกแก้มอยากดูไหม
ไม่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 
โอ้
อ้าวไม่ชินเหรอ
โห
เออไม่เคยผ่า
อันปัจจุบันคิด
อ๋อเหรอไปหมดผ่าแล้วเหรอ
เออ ผ่าแล้ว
อ๋อ
มันก็เลยชิวๆไง
เออ
อ๋อ
ฉันโดนงูหลอก
กะทิผ่าแล้วอ๋อยังยังยัง
เตรียมตัวสรวนได้เลย
โอ้ยจริงเหรอฉันเอาออกมันคือต้องสรวนเลยเหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งแมวเหมียว
เอาจริงเหรอหนูเอาออกมันต้องสรวนเลยเหรอพี่อ้อม
สรวนแก้ว
ควร
มึงมีผัวเป็นทอมแน่เลย
บ้า
มึงอะกูขอดูหน่อยนะ
อะแผลมันน่ากลัว
เปิดเลย ไม่กลัวหนึ่งสอง
ไม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยหนึ่งสองสาม
ฉันต้องการที่จะเป็นคนสวยที่สมบูรณ์แบบเราเคยมีน้องจับไปก็ยังเจออะแต่วันนี้เราต้องตัดเขาออก
สองสามอ้าวเห็นเลยก็ควรเหมือนเดิมอีดอกอันเบลอเอาน้อย
ไม่ได้ผ่าเอาใครบอกมึงว่ากูผ่าอีกกันอะ
อะก็มาตัดน้องคืออะไรอะ
เออ
ฉันเอาน้องออกมันคงไม่ชินแน่เลยถ้าวันหนึ่งฉันเอามือลงไปแล้วจับไม่เจอน้องแล้ว
ก็น้องคือจะจู่ไง อะไรอะ
ลินจีดวง
โอ้
เอา
งอน มันเป็นติ่ง มันเป็นน้อง
ก็ดูว่าหล่อนจะเป็นคนแรกของกลุ่มที่บอกว่ามีหลี
อ๋อนี่คือจัด
เออ ไม่งั้นกูจะจ่ายเงิน
ต้อนรับหลีใหม่
จ่ายค่าลูกโป่งเยอะแยะทำไม
เป็นลิปสีดวง
อ๋อ
มันโผล่ออกมา
งั้นถามคำเดียวเลยนะ
เออ
กินอาหารไม่ย่อยแล้วไม่ได้ขี้หรือว่าโดนเย็ดหนักจนแบบตูดมันปริ้นออกมา
ฉันจำอะไรไม่ได้
ต่อหน้าฟ้าดินเป็นพยาน ไม่ได้ขี้หลายวันแล้วขี้มันบาดตูดหรือว่าแบบมันมีควยเข้าไปแล้วแบบพอมันดึงออกมาแล้วเนื้อมันกลับ
ฉันถามหมอแล้ว ช่วงนี้ฉันสควอตเยอะ มันก็เลยหลุดออกมา คุณหมอบอกว่าอย่านั่งเยอะเวลาใช้แรงแล้วแบบ หายใจเข้าหายใจออกไม่ถูกวิธีเนี่ย มันหลุดออกมาได้
ฉันเคยเจอคนตอแหลมาเยอะนะ อันนี้ไม่เนียนที่สุด
ลมปราณน่ะ
หรือต้อง
ลมปราณมึงไม่เข้าใจเรื่องของลมปราณน่ะ
อะแล้วผ่านลิสีดวงเป็นไงมันเจ็บไหมมันยังไง
ไม่เจ็บแม่ ตอนแรกอาจจะไม่ผ่าก็ลอง
เออ
search เล่นๆว่าแบบ เออหายาทาเดี๋ยวมันก็คงหาย
อย่าสอดอะไรว่าไปอืม
ใช่แต่พันทิปไง หมอ Google เขาขึ้นว่า รู้ไหมริดสีดวงปล่อยไว้นานอาจเป็นมะเร็งไส้ถึงตาย
อ๋อ
เราก็เลยลึกเข้าไปแล้วก็อ๋อ พอเราเปิดไปเจอปุ๊บ เราเจอดอกกระหล่ำบ้าง
เออ
เจอที่เขาเจอที่เขาเป็นแบบกุหลาบเป็นเลือดแบบนั่งไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
กุหลาบ เออ
ก็เลยแบบเออลอง search ดูว่าผ่าแล้วก็โทรหาหมอหมอบอกว่า ถ้าปล่อยไว้นานอ่ะ ตอนนี้ยังไม่เป็นอาจจะแบบสิบปีถึงจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
เราก็เลยเอองั้นตัดไปก่อนเลยแล้วกันกลัวเป็น
งั้นกูถามคำเดียวเมื่อไหร่กลับมาโดนเย็ดได้อีก
กูถามหมอละ
หมอบอกว่า
ทำได้แต่อย่าให้มันรุนแรง
งั้นก็ไอคนที่มาเย็ดมึงแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าก็เลิกซะ อีดอก
พี่นัท
เด็กมันแรงเยอะด้วยอะไรด้วยมันโอ้ เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้ามันเย็ดกันไปได้ยังไง
มันซ้อมมันเป็นการซ้อมยังไม่ได้เอาจริงนะนะซ้อมไว้ก่อน
เออเราก็นึกว่ามีหี
ริดสีดวงมันจะมีสองแบบข้างในกับข้างนอกของเราที่คำได้เป็นติ่งๆก็คือริดสีดวงข้างนอก
ฮะ
ตัวข้างในมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ใหญ่ ตอนเนี้ยปัญหาก็คือตัวข้างนอกที่มันบวมอยู่ ตัวข้างนอกเนี่ยการรักษามันจะมีอยู่แบบเดียวผ่าตัดมันก็จะมีอยู่แบบเดียวก็คือตัดออก ถ้าเป็นตัวข้างในเราจะทำได้หลายแบบ
เย็บป้าที่หนูเออ
อ่าทำเลเซอร์ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดจริงๆไม่ใหญ่ก็เอายางเข้าไปรัด
ก็จะมีหลายเทคนิคนะฮะ
เอาหนังยางเข้าไปรัดเนี่ยข้อดีก็คือว่าไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแต่ว่าวิธีอื่นถ้าเป็นเลเซอร์การเย็บเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับของที่นี่ก็เราจะให้นอนโรงพยาบาลเพราะว่าเราจะผ่าแบบบล็อกหลัง
อ๋อ แล้วหนูถามนิดนึงริดสีดวงนี่ส่วนใหญ่เขามีอยู่ข้างในทุกคนปะ
ตัวริดสีดวงนี่มันเป็นโรคของเส้นเลือดดำที่ก้นคือไอ้เส้นเลือดเนี่ยทุกคนมีหมดมันจะโป่งขึ้นมาเป็นริดสีดวงไหมแค่นั้นเอง
อ๋อ แล้วแต่ใครจะเป็น เพราะเมื่อวานนะคะหนูถามเพื่อนประมาณสิบก็เป็นประมาณเจ็ด
ด้วยเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์บ้างเกี่ยวกับอาหารการกินการทำงานเข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความเสี่ยง
อ๋อ อ๋อ
แต่เป็นได้ทุกอายุนะครับ ถ้าเกิดเป็นเยอะเนี่ย ปล่อยให้มันเบ่งบานออกมาแบบเนี้ย อันนี้ก็อาจจะต้องลงเอยด้วยกัน
อุ้ย มีคนเป็นเท่านั้นด้วยเหรอคะ
มีมีมีอ่าเนี่ยเบ่งบานยื่นออกมาอีกอันอ่าอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ไม่ต้องห่วงของเราไม่ได้เป็นขนาดนี้ ถ้าเกิดเนี่ยปล่อยมันเป็นเยอะสุดท้ายมันต้องมาตัด
ก็คือจะเหมือนในโฆษณาที่แบบนั่งไม่ได้ลมมันเย็น
อ่าประมาณนั้น ครับ ทีนี้การผ่าตัด
ฮะ
อ่า ก็ถ้าเกิดอันที่หมอแนะนำเนื่องจากว่าของของคนไข้เนี่ยมีริดสีดวงอยู่สองแบบ มีทั้งข้างในข้างนอก ตัวข้างนอกก็คงตัดออก ตัวข้างในเนี่ยเนื่องจากมันไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไหนๆเราจะไปเข้าห้องผ่าตัดอยู่แล้ว เดี๋ยวหมอคงทำเลเซอร์ให้
อ๋อค่ะ
นะครับ อ่า เลเซอร์ก็จะเป็นแบบนี้
อุ้ยภาพน่ารักมาก
อ่า มีการ์ตูนให้ดู
เอาด้านใน
อ่า นี่เป็นริดสีดวง ที่มันยื่นออกมา
ฮะ
อ่า นะครับ แต่ของของเราไม่ได้ยื่นขนาดนี้นะครับ
อ๋อ
เวลาทำเลเซอร์ก็หมอก็จะเจาะรูเล็ก ๆ นะครับ อยู่ตรงขอบขอบก้น อ่าแล้วก็เราก็ใส่หัวเลเซอร์เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราก็ใช้ความร้อนจากเลเซอร์เข้าไปทำลายเส้นเลือดข้างใน
ค่ะ
อ่า แทนที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราตัดออกหมดเลย
ค่ะ
อ่า แต่ว่าปัจจุบันเราก็พยายามตัดให้มันน้อยลง อ่าหนึ่งก็เจ็บน้อยนะครับ
ค่ะ
อ่าสองก็คือ
อ่าก็จะหดตุยไปเองเหรอ
อ่าใช่ มันก็จะค่อยๆยุบเข้าไป
อ๋อ
อ่า ลดพวกภาวะแทรกซ้อน
ใช่หนูเปิดดูแล้วแบบมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเออมาโรงพยาบาลดีกว่า
คือบางทีอาการจะมาร่วมกันได้
ฮะ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเกิดในคนอายุเยอะ ท้องผูกถ่ายเป็นเลือดมา บางทีมันจะมีพวกมะลงมะเร็งซ่อนอยู่ข้างใน
อ่า อ่า
อาจจะเจอร่วมกับริดสีดวงก็ได้ ไม่ได้ถ่ายเลือดจากริดสีดวงอย่างเดียวอ่าอาจจะเป็นเลือดมาจากมะเร็งในลำไส้อะไรเงี้ย
ฮะ อ่าขอบคุณคุณหมอค่ะ
อ่า ครับ ก็ประมาณนี้
อันนี้คิดว่าน้องๆ หลาย ๆ คนน่าจะได้ความรู้จากการเฟรซี่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆด้วย ค่าใช้จ่ายของเรามาแล้วนะคะ อุ้ยแปลงเพศเหรอคะคุณพี่ อันนี้เป็นราคาเลเซอร์น้องใช่ไหมอ๋อ?